ซื้อกับข้าวกันนะคะอุ้ยมะนาวเนาะสวยงามมากลูกใหญ่มาก20โคนถูกมากนะคะพี่น้อง อันนี้ อ๋ออันนี้กล้วยราคากล้วยกิโลนึง อันนี้ก็จะเป็น ส้มโอลูกเล็กเนาะ ส้มโอลูกเล็กอันนี้แผนกผลไม้นะคะพี่น้อง ดูแอปเปิลลูกใหญ่มากแต่เราก็กินแอปเปิลไม่ได้นะคะ แพ้แอปเปิล แต่เอาไปทำขนมได้แต่กินสดไม่ได้แพ้ นี่ก็ ผักที่เราชอบเนาะผัก อันนี้รวมๆนะคะเราก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เนาะ พาสลีย์สดนะคะพาสลีย์สดค่ะ อยู่29เนาะ อันนี้อยู่ที่30นะคะผักชีลาวเนาะ ผักชีลาว29 30นะคะพี่น้องก็เอาไปทำแบบ เรียกอะไรอะอ่อมเนาะ30โคนนะคะ คิดก่อนนะคะว่าจะทำอ่อมไหม แล้วก็ถ้าอ่อมมันก็ต้องมีอันนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็ มะเขือเทศค่ะถ้าเราอ่อม อะไรดี เท่าไหร่ก็ไม่ทราบ อยู่ที่15บาซิลิก้า เราก็ไม่แน่ใจเนาะ เอาผักชีลาวนะ30โคนนะพี่น้อง30นะคะแพงมากแต่ก็ต้องจำใจเอาเนาะ นี่ค่ะเอาอันนี้2อันเนาะไปทำแกงอ่อม อันนี้ลูกละ10โคนนะคะพี่น้อง เอาไปตำเนาะตำอร่อยอร่อยแล้วก็อันนี้ก็10โคนเหมือนกันนะคะเอาไปแกงอ่อมเนาะ ไปแกงอ่อมนะคะพี่น้อง10โคน อันนี้50นะคะกิโลหนึ่ง แล้วก็อันนี้กิโลนึงก็ประมาณ30นะคะ ผักวันนี้นะคะ ผักก็ไม่แพงไม่ถูกนะคะ อันนี้เราก็ไม่ทราบอะไรเนาะ เราก็มีแล้วนะคะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ อันนี้อยู่ที่ 35 นะคะ นี่ค่ะ อยู่ 35 อันนี้อยู่ที่ 20 กว่านะคะ ผักสดก็มีประมาณนี้นะคะพี่น้อง อันนี้อยู่ที่ 19 โครนนะคะ ก็เอาหัวนี้ไปเนาะ 19 โครนค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ